สิไปจังไหนมาจังไหนเหงาอันดับแรก
อันดับแรกอะ มันมาเรื่องว่าสิขอลาไปพักผ่อนอยู่บ้าน
อ๋อไปเตรียมตัว
ไปเตรียมตัวให้ร่างกาย
เพราะว่าวันวันที่สองเนี่ยเฮาอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้
ถึงก็วันที่มัน
วงไปออนทัวร์
ไปรับอยู่ขอนแก่นมันที่หนึ่งนี่ล่ะก็สิ มาถ่าอ้ายอยู่ขอนแก่น
โอ้ก็เลยก็เลยอันที่ล่าตั้งแต่มืออื่นเลย
แม่นไปพักผ่อน
ถ่ายอยู่พี่จังจังจังบ่ต้องได้บินมาแต่ว่าผมอะสิบินมาวันที่สองผมสิบินมาครับแอน
แม่น เออ
อันนี้เฮ็ดเพื่อได้นี่แอนกับสิมาเด้
โอ้ยจะมันดีนำเนาะโอ้ย บ่ฮู้จักคำสิเว้าล่ะเนาะก็เว้า
เขาก็มีการเขาก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเมื่อนั้นเขาก็มีคอนเสิร์ตแต่เขาก็จองตั๋วเครื่องบินแล้วสิมานำกัน
อ๋อ
มาให้กำลังใจยายวื้ง
จะแม่นดีให้
ครั้งแรกในชีวิต
อันก็มีเท่านี้ล่ะคนสิเฮ็ดนำเบิ่งจากฮอดถึง
บัด เออ
อันขี่เครื่องบินเนาะ
เออ
ผู้อื่นก็บ่พาขี่เครื่องบ่เขาบ่ขี่เครื่องบินมาหาเด้จังแต่ขี่
มาเพราะว่าคันบ่ขี่เครื่องบินมามันขับรถมามันบ่ฮอดเด้เพราะมันเฮาเล่นงานแม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ้านนี้อัน เสื้อผ้าอาภรณ์เด้
บ่ทันมีจักอันจักแนวอยู่
เอาใกล้ฮอดมื้อแล้วคือสิบ่ทันมี
บ่มีเวลาจะสิไปซื้อไสล่ะไปหาซื้อไสก็บ่รู้จัก
อ้าวก็คือบ่
มีแต่ข้าไปลำกลางเว้นมาก็ข้านอน อาศัยบารมีอ้ายแล้ว
บารมีใส่ อันนี้ก็เตรียมแต่ของเจ้าของได้นี่
บาร บ่
ถ่ายซื่อ
อันบ่มีอันอันสำรองบ่ได้ใส่บ่ อันสำรองแหม
คันบ่มีสุด ที่มันถูกต้องสุดไอ้ สีม่วงแล้วก็เรียบร้อยเพิ่นบ่ให้เขารับเด้
ว่า
เอองานสำคัญเด้งานอนุรักษ์มรดกไทยอ่ะ
เอาอันชุดมือสองอ้ายก็บ่มีบ่
มือสองมันก็บ่มีล่ะเนาะบ่ได้
ว่า
มีสุดนึง
คือบ่อ้ายรับจักเที่ยไปซั่น
บ่แล้ว
บ่ บ่ทันรับจักเที่ย
เขาให้แต่ผู้ทรงคุณวุฒิรับ ผู้มีผลงานเออ
โอ้ผู้เฒ่า ว่า เฮ็ดจั่งใดน้อเสื้อก็บ่มี เอาเสื้อสีม่วงกางเกงในบัด
กางเกงดำกางเกงสุภาพ
บ่
บ่แม่นสิได้ยกเลิกซะบ่เนาะบัดนี้ ป๊าดเตรียมการมาอย่างดีก็สิมา สิ
ยกเลิกย้อนชุดที่ว่าติ
เออ ยกเลิกย้อนชุด เฮ็ดจั่งใด
ซื้อแล้ว
สิไปซื้อไส
ซื้อตลาดนั่นแหล้ว ตลาดขายเสื้อผ้าเด้บ่มันตลาดกล้วยเด้
มันบ่มีดอก
ฮะ
มันบ่มีมันเป็นชุดคอพระราชทาน
มันมางามแท้ ที่หลาบ่เคยใส่ชุดใหม่ๆงามๆเด้มีตั้งแต่เอา
ไปลูกไปลองเบิ่งกันน่ะ
ซื้อ ซื้อมาแล้วก็เฮ็ดให้มัน เก่าๆซะก่อน ไม่กล้านุ่ง
เออผ้าไหมอย่างดีมื้อนี้นี่
ว้าอ้ายซื้อ
ไปไปเขาไปลองในห้องน้ำแล้วออกย่างออกมาให้เบิ่งนะ เร็วเด้อทำเวลา มาโดดโดดดาวดาวแต่เนาะเนาะเดี๋ยวไปหนามาหลังบอก จริงๆก็เตรียมไว้ให้เพิ่นตั้งแต่หูว่าได้รับรางวัลพุ่นละพี่น้อง วันที่สองเมษายนนี้นะครับวันค่ายวันพระราชสมภพ อ่าสมเด็จพระเทพ สิพายายหวึงมารับรางวัลแต่ว่าเป็นยายหวึงสิรออยู่ขอนแก่นแต่ว่าผมต้องไปงานแล้วก็สิบินมากับแอนอรดีพี่น้องผู้ใดอยากไปให้กำลังใจอยากไปอ่าแสดงความยินดีกับยายหวึงกะช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับน่าสิอยู่มอขอนแก่นแต่ว่าสถานที่ผมสิอัปเดต ใส่เบิ้งกันน่ะ เอา พอดีบ่
โอ้ยมันพอดีโพด
พอดีเป๊ะเลยแม่นบ่
พอดีโพดโด
เราต้องใส่หนีพร้อมเลย
เจ้
เพราะว่า แต่ว่าขอลองอย่างหนึ่งเด้อ
ไม่หยังอาบน้ำบ่
อย่าใส่ท่าน อย่าใส่ดอกท่านด้วย
เอาอันคนให้แจ้งตัวว่าเอาผิวธรรมดา
เอาผิวธรรมชาติตามธรรมดา
บ่กันนะ แมน
เอาธรรมดาผมเจ้าผมยาวเจ้ากับมัด ขอดไปทั้งหลังดีๆ
มัดได้บ่
มัดแล้วก็ขอดยาวบ่เดี๋ยวนี้ยาวบ่
กะยาวไม่ใช่ไม่ใช่คิดว่าอันเมื่อบ้านนี่สิไปตัดผม
เออ
สั่นร่องส้มสุดนักเรียนเนาะสุด
เออแม่นขันตัดได้ก็ดีแต่ว่าขันพ่อบ่อยากตัดกับ
มันสิหัดใจได้เหรอยามมาเรียน
มัดแล้วก็คุบไว้กับปล่อยหัวเรียบร้อยเลยดีให้มันเรียบเรียบ
เอาแต่ทางข้างออกจักหน่อยเนาะ
กันแล้วแต่แต่ว่าให้มันเรียบร้อยแต่ว่าจะใส่ดอกท่านตะวันไปเด้อคนสิหัวขวนเด้
ดอกมะลิก็บ่ได้
เป็นงานเป็นทางการเด้หนึ่ง อืม
<laughs> นี่
อากูปานหาง
ย่ำปานหมาแล้วว่าที
ว่าน่ะเตรียมให้เมื่อสุยาง เอาหยังอีก
กางเกง กางเกงกับรองเท้าได้บาด
กางเกงกับรองเท้าก็สิหาให้
เออ
หยังอีก
กางเกงในเลย
โอ้ย เศร้าซะ
เอาเฮ้ย เฮ้ยกางเกงในเนี่ย เข้ามา เข้ามากางเกงในบ่มีรุ่นรุ่นรุ่นคู่มือมันหัวย่านหมดแล้ว โอ้ยกางเกงในหัวย่านแล้วเอามาเปลี่ยนให้แล้ว บ๊ายบาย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 